สวัสดีสำบายดีพี่น้อง เช้านี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหนองผือ ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดบ้านหนองผือ
แซ่บค่ะแซ่บกินกับหยังก็แซ่บ กินกับหยังก็แซ่บค่ะว่าแต่ลวกเนาะ
ชิมเบิ่งแล้วว่า ว่าแต่ชิมอิหยังแล้วสิแวะมาชิม ชิมผักกะเดา
ชิมผักกระเดาค่ะ
ผักกะเดามันบ่นี่
ผักกระเดามันจ้า
ขมน้อยๆแม่นบ่
ขมนิดหน่อยค่ะขึ้นชื่อว่าสะเดากับขมค่ะ
โอ้
แต่ว่าขมไม่เยอะ
ผักสะเดาหวาน บ่แม่นหวานแล้วผักสะเดาแซ่บ ผักสะเดามันแต่ขมน้อยๆ
ค่ะขมนิดหน่อยขัวใส่หนูก็ได้ด้วยค่ะชิมแบบสดก็ได้ค่ะ
อืม อ้าว
แบบลวกก็ได้
คั่วใส่หนูก็ได้โอ
ชิม้ได้ค่ะชิมได้ชิมเลยค่ะลวกๆนี่ก็ชิมเลยค่ะนี่
ครับ
สะเดาค่ะ ช่วงนี้
ข้าวโพดบักสาลี
โคตรดอกพักด้วยจ้า เอามาสิแลกให้
กล้วยคืองามแต่หวีจักบาทกล้วยนี่
30 บาท 40 บาทจ้ะ
30 40
บาท 20 บาทก็มีค่ะ
เอ้า20 บาทก็มีเอ้า
20 ก็
กล้วยงามๆ กล้วยหอม ก็มีกล้วยน้ำว้าก็มีครับ
เออ เราเอาอยู่ประจำเอาไปละ
บักอือหน่วยบักใหญ่เป็นตามันนะ โลละ10 บาท
ได้สิไปเบิ่งหม่องใด มา10 บาทจ้า
ยอดก็งามงาม
โอ้ยจะแม่นเขาหลงเนาะ
ยอดผักไทร ยอดมะระ
บ่ได้ไปไส บ่ ยายเป็นจังได
หอยเดือ เห็ดบด เห็ดกระด้าง
โตเรียก
ผักกระทันสามรส
มาไล่บ้านพาแล้วมาไล่ปีใหม่นี่
ผักงามๆเนาะ
มันพุดกะแม่น
ผักหนาม ผักหนามก็งามงาม ลวกกินกับป่น เป็นตาแซ่บเลย ต้นหอม ผักสะเดา
ก็นี่เดี๋ยวมันเด็กเขาเป็น ก็เนี่ยมันหนาเขาจะมี ตาย ไอ้พวกสิตายมันแหงงามตัว มันหันบ่มีดอกมันหนาว มันดอกบ่ทันใหญ่ดอกน้อยๆ สวัสดีค่ะ
แมงจีซอนบ่แม่
9 บาทจ้า
แมงจีซอนจานละ20 บาทหมกหยังเนี่ย
มันไปกินอิหยัง
หมกเขียด
หุ่นดี
เขียดหยังเขียดน้อยนี่บ่
เป็นอยู่บ่เศร้าคือว่า
อ๋อ
ไปเฮ็ดงาน
หมกเขียด
เศร้าเป็นอาทิตย์แล้วเด้
บอก
เฮ็ดปูยางน่ะอยู่ศรีสะเกษมันได้ขนของมาอยู่
ไปอยู่พุ่นซะบ่
ไข่มดแดงแมงจีซอน พ้อกันอีกแล้ว <laughs> อันจักบาทไข่มดแดงเจ้านี่
40
40 บาทนะพี่น้อง แมงจีซอน20 บาท
ดูปลา
3 กิโลร้อยลำไย โลละ40 3 โลร้อย
โล40 3 โลร้อยจ้า
ลำไย
หวาน
พันธุ์อีดอแน่นอนเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
หวานกรอบหอมหวาน
หวานกรอบจ้า เบิดแล้ว เลือกแล้ว แม่นจ้ะน้องสา
หมดแล้วเหลืออันเดียว เทาไหมเนาะ เทาไหมไข่มดแดงแมงจีซอน มื้อนี้มาพ้อเพิ่นอยู่พี้ละบ้านหนองผือ มื้อก่อนเห็นเพิ่นอยู่วันจันทร์ แม่ค้าเพิ่นก็ไปสู่ตลาดไปสู่หม่องอยู่เนาะ อันนี้แมงสะดิ้งจิ้งหรีด <laughs> พ้อกันอีกแล้ว แมงสะดิ้งจิ้งหรีด ไปสู่หม่อง ขายสู่หม่องพ้อกันสู่หม่อง
ไปหม่องใดพ้อกัน
แม่น บรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดบ้านหนองผือ อำเภอเขมราฐ ช่วงนี้ก็ช่วงอัน ผักออกหลายหลาย ฤดูกาลปลูกผักยามนี้ผักปลูกง่ายออกง่ายผักงามครับบรรยากาศช่วงนี้ปลูกผักได้งามครับ ผักสวนบ้านๆปลูกเองขายเอง ผักกะหล่ำหัวงามๆครับ ผักบ้านๆ สวยงามสลัดแก้วเนาะ โอ้ยอันนี้ เพิ่งเคยเห็นน่ะ นานๆเจอเทื่อหนึ่งข้าวเกรียบหูช้างหรือข้าวโป่งบ้านเฮานะครับ ถุงละ20 บาท ปลาดุกปลาช่อน ปลานาปลาสูบหนองครับ
ของแท้ครับ
มื้อนี้ขายดีแน่ครับ
ไม่ปลามัน
ปลาค่อตัวบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ
โล150ครับขายบ่แพง แม่นกิโลเด้บ่เป็นโตเด้กิโล เดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิด
กิโล150
เดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิด ไปเถอะ นี่บ่ครับ
โทษนะครับ ปลาสูบหนองมีแต่ตัวบักใหญ่เลย โลละ150
ได้จ้าได้ได้
มันแวบๆนะว่าแม่นผู้ใดนะมาแล้ว สัญญาหนุ่มอีสานใต้
โอเค
เท่าไหร่นั่น
3 โลขีดนะ
ตัวใหญ่ๆเนาะ โลละ150 บาท ปลาช่อน ปลาคอนา
เออไปไปไป1 2 3 4 5 6
อันนี้เบี้ยผักเนาะ เบี้ยผักปลูก
เก็บแล้ว ซื้อบ่ต่อค่ะว่า
อือฮึ
ซื้อคนละหลายอย่างมันก็ไม่อยู่ อยู่น้ำ เครื่องโล60น่ะ
ครึ่งโล60
เขาซื้อเพิ่นน่ะปกติเขาขายร้อยละเด้
โอ้ โลละ140 บาทเห็ดฟาง
เพราะว่า การเขาเลยเอามานั่ง
เห็ดนางรมนางฟ้านี่ก็ถุงละ40 บาท
หลายตัว
ส้มผักผักส้ม ถุงจักบาทส้มผักเสียน10 บาท เอาส้มผักเสียนอันนี้ก็10 บาทบ่ เออเอาให้แน่ จ้ะ ส้มผักเสียน ส้มผักอิหยังนี่
ต้นหอม
ส้มต้นหอม เป็นตาแซ่บนะกินกับตำบักถั่ว ส้มผักผักส้ม
น้องปะที หรือพอใจก็ได้
ขามหวาน
มาพี่
ถามได้เด้อค่ะ อ้วนคือกับแม่ค้านี่
เอาไปเบิ่ง เอาพริกหยวกนำอยู่บ่คะ พริกหยวกซาวเนาะ
สิได้เป็นเลยเขาแล้วปีหน้าพุ้นแล้ว คันเป่าสิได้หลาย
หาได้บ่แม่
มันจะยืมนำผู้ขายกันก่อน จ่ายซะก่อน
ได้อยู่ ได้อยู่ เอาเมือนำ เมือจักสี่ตัว มักหลายเงินนี่
มักคือกันละเงิน
ใช่ไหม
หมากกะทันสามรส ใส่ถุงต๊อกๆแต๊กๆ ถุงละ 20 บาท มีแต่หมากทันเนาะ เพิ่นบ่ได้แถมเกลือเนาะ เอาไปเฮ็ดกินเองเนาะเกลือเนาะ โอ้ หมากทันสามรส
พ่อใหญ่ จะมาซื้อหยัง
ฮะ มาซื้อหยัง โอ้ย ว่ามาซื้อขายยาง
10 ล้าน
หมากหวาย
ถุงละ 20 สามถุง 50
หวายเอาไปตำแซ่บๆ เลยพี่น้อง ผักบ้านๆ ผักสวนปลูกเองขายเอง ยามอันแล้วไฮ่แล้วนาพากันปลูกผักเนาะ ปีนี้ก็ผักปลูกได้งามหลายพี่น้อง บรรยากาศการปลูกผักเอามาขายตลาด ชุมชนบ้านหนองผือ กองละ 10 บาททุกอย่าง
สามกอง 20 ได้อยู่บ่
โอ้ อันนี้เรา
มันแม่นอีหยัง
ขวาผู้ขุดเบิ่งได้ดิ
โอ้ ขี้หมิ่น ขมิ้นบ่นี่
หอมละ 20 บาทจ้า ตัวนี้
ว่านหอม
ขมิ้นว่านหอม
เฮ็ดน้ำหอมค่ะ
กองละ 20 บาท
ปลูกซื่อๆ ดอก เห็นแล้วอยากเอาไปปลูกหั้นนะ
โตแล้วกว่า 10 บาทก็ให้กว่า
นี่เป็นขมิ้นหยังก่อนนี่
อันนี้ขมิ้นขาวแก้กระเพาะนี่กินโลดก็ได้ กินกับป่นกับอันนั้น ขมิ้นขาว
ขมิ้นขาว
อันนี้ขึ้น อันนั้นมันหยัง
ตัวนี้ขมิ้นเหลือง ตัวนี้ เอาไปทา เออ
เอามาดมมึงดู แบบนี้บ่เขากิน
อันน้อยๆ
อยากกินเบิด
อีหยังอันน้อยๆ นี่
ขี้มิ้น
ขี้มิ้น ขี้มิ้นแกงค่ะ
ขี้มิ้นแกง
เขาเอิ้นขี้มิ้นดักแด้ค่ะ เป็นข้าวตะกี้เนาะ
ขี้มิ้นดักแด้
มีแต่รวยไปหน้าไม่จนนะจ๊ะ เหมือนกับตาเปิ้ลนั่นแหละไม่จน
จะดมเลย อะไรได้อะ เอาให้นี่จะได้จะได้นี่
ผักงามงาม
ผักสวนโขงมันเลย
ผักสวนโขง
มันละใบใหญ่
เอาปลูกทั้งโขงหม่องใดปลูก
พุ้นเลยท่าบุงเขียว
โอ้ มันบ่ทันมีตลิ่งอันเขากันอันนั้นเนาะ
บ่ อยู่ท่าบ้านน่ะเฮ็ดตลิ่งแล้ว
โอ้
เออ โอ้ ไกลแน่อยู่
โอ้
2 กิโลพุ้นแหละ
เออ หม่องเพิ่นบ่ทันเฮ็ดอันบ่ โอ้
โอ้ย นี่แหละเพิ่นสิมา 68 นี่แหละ
เออ
มันสิต่อเขตลงเขมราฐ
เออ พุ้นน่ะ ผักก็ปลูกได้งามๆ ผักฮิมโขงครับ
เพิ่นเฮ็ดก็บ่อันนั้นดอก 2-3 ปีมันก็เป็นดินอีกก็ปลูกได้
เออ แม่นอยู่ อันดินทรายมาถมมันก็ปลูกได้คือเก่าเนาะ อันนี้เพิ่นปลูกอยู่ฮิมโขง หม่องเพิ่นบ่ทันเฮ็ดตลิ่งนะ บ่ทันเฮ็ดแนวกั้นตลิ่ง กล้วยก็งามงาม กล้วยบ้านๆ สวนบ้านๆ ปลูกเองขายเอง พี่น้องเฮาทางบุงเขียว แม่นอยู่บ่บุ้งเขียวบ่แม่
แม่นแม่นจ้ะผักบุ้งเขียวเด้อค่ะเด้อผักงามๆในน้ำ
น่ะ ผักบุ้งเขียวงามๆ
ระวัง
ผักอันนี้งามเนาะ ต้นหอมผักชีพริก มีแต่ผักสวนบ้านๆเราปลูกเองริมโขง ปลูกนำ
ฮะ
ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ
น้ำผักเอาแม่ข้อยเฮ็ดเองแซ่บหอม สิแก้ให้เบิ่งเอาบ่ สิขายให้เบิ่ง20 บาท ออกดำแล้ว เหนียว ฮะ ผักกาด เอาบักพริกให้นำ บ่ ก็ผักนี่แหละผักดอกนี่แหละเฮาบ่มนี่แหละข้อยเอาแต่ใบมัน แซ่บได จ้า
อันนี้บ่เขาเอิ้นน้ำผักกันวะ โอ้
น้ำผักน้ำผัก
ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณสว่างไฟพี่น้องนะครับเนาะ
แต่ว่าคันเจ้าอยากได้พุดหน้าบ่มีเด้อ
มาผ่านไฟครับ
ยายจักบาทก่อนยาย
สว่างไฟต่างๆเรียบร้อยขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องนะครับเนาะ
จ้า ตัวใดอันจักบาทนี่
อย่างมาเบิ่งกันได้พี่น้องนะครับบ่เห็นกันได้ถามเอาจากได้พี่น้องตามวิธีพี่น้องนะครับจะเปลี่ยนทางกับเปลี่ยนสายนาฬิกาอายุน้ำกันพี่น้องรามเดียวกัน
ผักนี่จักบาทเต้
นะครับต้องการเปลี่ยนทานเปลี่ยนสายนาฬิกาใช้สลักกับสายนาฬิกานะครับ4
10 บาทจ้ะ
นาฬิกามาบ่ครบพอดีประกอบเบอร์
10 บาทก็กำบักใหญ่
นะครับแต่งสายที่ดีพี่น้องนะครับเนาะ
เลย
ทุกรูปแบบนะครับอ่ะแวะมาเบิ่งกันได้นะครับ
แม่นกำละ 10 บาท10บาท
จะใส่นาฬิกาของ
ผักบ้านๆ
เด็กน้อยของผู้ใหญ่หมดพี่น้องนะครับ
ผักสวนเองปลูกเอง
หรือที่เป็นลำโพงนะครับลำโพงตู้ MP3 หมดพี่น้องนะครับเนาะ
ขายถูก พี่น้องเราทั้งบุ่งเขียวทั้ง นี่ล่ะ
อย่างตามกระแสเสียงมาโหลดพี่น้องนะหรือที่เป็นหม้อหุงข้าวใบน้อยใบใหญ่กะทิ
ริมโขงปลูกมาขาย
ไฟฟ้าต้มน้ำร้อนกะทิเก็บน้ำร้อนหมดพี่น้องใบน้อยใบใหญ่ทางกระดานต้องนาฬิกาต้องเครื่องเล่นน้ำสินค้าหลายๆอันหลายๆอย่างมาพี่น้องเลือกกันนะครับ ใจเย็นๆ
อากาศเย็นแนวนี้ปลูกผักได้งามดีเนาะ
งาม กรอบดีผักกะหล่ำก็กรอบดี
บรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดบ้านหนองผืออำเภอเขมราฐครับ
อยากปลูก
ผักก็งามงาม คนขายก็งามงาม ปลูกเองขายเองผักงามครับ โอ้อันนั้น กล้วยหอมนี่ก็โอ๊ยเนาะ หวีจักบาทกล้วยนี่คืองามแท้หวีละ20บาทกล้วยหอม อันนี้หมูเนาะหนังหมูหูโอ๊ยบ่แม่นหมูตินี่งัวเนาะ หูงัว หูงัวหนังแห้งหนังเข้ม กบน้อยเขียดน้อยถุงละ50บาท
โอ้ยกระเทียนหมูนี่แหละ
เขียดโม้โอ้
หมูตัว170งามนี่หนูเขาเฮ็ดมาให้
หาหยังเบิ่งหยังวะ เอาเขียดบ่ ปลา
ปลาบ่ยาย
มีแต่เขียด เขียดน้อย
เขียดน้อย
เขียดข้าม
เออ พ่อเพิ่นหาปลา
ข่อยบ่บายดอกปลา ข่อยซังมันหนาว
<laughs> มันเพิ่ม
มันพร้าว
เอ้า มันพร้าวบ่
เออ มันพร้าว มันแซง
โอ้ มันพร้าว มันแซง
บ่แม่นเพิ่ม
เออ บ่แม่นมันเพิ่มเนาะ
บ่แม่น
ตอนนั้นก็จั่งเผือก เผือกกับมัน
พอแล้ว พอแล้ว
มันหอม มันแก้ว
ไป ไป พอ
มันม่วงโลละ 25 บาท มันขาว 25 บาท มันส้ม 25 บาท คนกำลังมาหลายครับ สวยมาก คนก็มาหลาย บรรยากาศคึกคักคือกันครับ ตลาดนัดบ้านหนองผือ อำเภอเขมราฐ
ไข่เบอร์ 1 ค่ะ 135 เบอร์ 1
ถุงละ 10 บาท น้ำผัก
น้ำผัก 10 บาท เห็นแต่เขาซื้อกันไป จักเขากินจั่งใด บ่เคยกิน
โอ้ย มันแซ่บ บ่
เอาไปกินจั่งใดล่ะ
เอาใส่แจ่วจ้ำโลด ใส่บักพริกผง
จ้ำโลด
แซ่บโลด
แม่นบ่
เออ
โอ้ ชิมเบิ่งก่อนซั่น 10 บาทบ่
จ้า
เห็นแต่ไปตลาดใด เห็นแต่เขาว่าซื้อน้ำผักว่าซั่น
น้ำผักใส่ข่าใส่อันนี้เฮานี่ล่ะ
บ่
ถุงละ 10 บาท
10 บาท เอาไปชิมเบิ่ง
น้ำผัก
แม่ 10 บาทถุงหนึ่ง
บ่แล้วเว้ย น้ำผัก
ผักอีหยังล่ะ
ผักกาดหิน ผักกาดขอน
โอ้
ก็มาต้ม ต้มใส่ข่า
เออ
โอ้ น้ำผัก
น้ำผัก บ่เคยกิน แต่ผู้ใดเห็นเขาซื้อกันสนั่น เดี๋ยวสิลองไปชิมเบิ่ง
ของอีสานแท้
โอ้
ของดั้งเดิมเลย
ใส่เทื่อละบ่วง
โอ้
แล้วแต่สิใส่มักน้อยมักหลาย มักเผ็ดมักเค็ม
ใส่แต่อันพริกผงนี่บ่
เก็บไปโดนอยู่บ่
ห้วย ใส่ตู้เย็นไว้ได้เหิงอยู่
มันบ่เหิงดอก มันสิกินเบิดก่อน
แม่นแล้ว <laughs> มันแซ่บ
เอาจัก
จักรสชาติเป็นจั่งใดบ่จัก เดี๋ยวไปชิมเบิ่งพี่น้อง
หอมข่า ใส่ข่าได้
คันแซ่บ รอบหน้าสิเอาอีกอยู่
ได้อยู่บ่
ได้
หลายเลย
โอ้ ของโบราณเนาะ
โบราณ ซื้อสามแถมหนึ่งบ่ได้บ่
เอาสิ เอาห้าถุงแถมถุงหนึ่ง
โอ้ย
ห้าถุงแถมถุงหนึ่ง ผู้เพิ่นเคยกินก็สิแม่นแล้ว เฮาบ่เคย สิซื้อไปซิมเบิ่ง 10 บาทก่อน พุ้น
เรียกว่าสิแถม
โอ้ เนาะ
ทำมือ แล้วก็จั่งมาต้ม
กิน เฮ็ดกิมจิอันเกาหลี
มันกว่ากิมจิ กิมจิบ่ยากเท่านี้
เอาอีก
บ่ยากเท่านี้ ยากกว่ากิมจิ
แถมให้ข้อยด้วยบัด
เออ แถมจ้ะนี่
แถมจ้ะ
ว่าไปว่าเป็นตาแซ่บ เอาอีกแล้ววะ
เห็นแล้วที่ไหนก็ซื้อแล้ว บ่เคยเห็น บ่ค่อยมี
แม่น
บ่มีไผเฮ็ด
มีแต่ข่อยพี่ว่าผู้เดียวเลยเฮ็ด
พี่ว่า
เฮ้ย เมื่อย เฮ็ดอยู่หั่นสองมื้อสามมื้อ ต้มอยู่หั่นเบิดคืนเท่าได้ชุด
โอ้ เคี่ยวเอาจนมันข้นหมดเลย
เคี่ยวจนมันข้น
โอ้ น้ำผัก
ข่อยสิบ่ขาด
บ่ได้เฮ็ดง่ายเนาะ
บ่ขาดดอก
เออ เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ
ไป ปิ้งไก่นี่ฮ้านแซ่บกว่าหมู่ในโลก กว่าหมู่มีในโลกตื่มอีก โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีพุ้นนะ
แซ่บกว่าหมู่ที่สุดในโลก
เดี๋ยวไอ้เก่งมายามใดบ่พลาด คันได้มาหนองผือ
ของมันแซ่บ
ของมันแซ่บพุ้นนะ
คนมาถึงเที่ยวเขาเจ้ายังสั่งซื้อกลับ
แซ่บกว่าหมู่ในโลกแล้วว่ะ
บ่แพง ถืกกว่าหมู่
มันเป็นตาซื้อของคำว่าในโลกนำนี่
ที่สุดในโลกเลย
ปิ้งไก่แซ่บ
40 ถืกก็ถืก
ถืกก็ถืก แม่นอยู่
25
ขายดี ขายดี ปิ้งไก่แซ่บกว่าหมู่ในโลก ปิ้งฮ้อนๆ เลย ไฟวุ่นเพิ่นเลย ปิ้งไก่แซ่บกว่าหมู่ในโลกแล้วว่ะ
ครับ
ขายดิบขายดี
ทำไก่ย่าง
ป๊าด เป็นตาแซ่บคือว่า ปิ้งฮ้อนๆ
40 คู่ละ 70
ต้มสาลี ข้าวโพดสาลีข้าวเหนียว มัดละ 20 บาท
จำเนี่ยค่ะ จำอยู่นี่เลย
ผมบ่เลือกดอก ให้แม่ค้าเลือกให้งามๆ ตัวใดงาม
ตัวไหนมันงามวะค่ะ
เอางามแบบแม่ค้าละ
อ๋อ
เออ เอ้า นั่นน่ะ เอาพ่อค้าก็งาม เอาพ่อค้าหรือแม่ค้าน่ะ แม่ค้าคือกันเนาะ โอ้ยเนาะ 20 บาท พูดเพิ่นแถมให้เลยครับ โอ้ เดี๋ยว
ผู้อยู่ข้างหลังสิหัก
นะครับ ครับ ขอบคุณครับ
งามบ่งามขายขาดนี่
เออ
ขายขาดแล้ว บ่งามจะไปแต่งเฮายังไง ต้องงามถึงจะไปแต่ง
ถุงละ 10 ค่ะ ถุงละ 10
โอ้ ผักคันจง ผักกาดใหญ่ ผักกาดตีนหมีเนาะ โอ้ หอยเดือ มันแก้ว กะเพรา หมากโม ทางเข้าตลาดครับ
เป็นหน่วยบ่ได้จบ
ทางเป็นโซนขายรองเท้า ขายเสื้อผ้า แต่ก็มีขายกับข้าวแซมอยู่ครับ มีหยังน้อยเนาะ
อ่อมหวาย อ่อมกบ อ่อมหอย
อ่อมหวาย
ลาบไก่
อ่อมหวายใส่หยังครับ
ใส่เห็ด ใส่ผัก
บ่ โอ้ ใส่เห็ด ใส่ผัก ใส่เขียดน้อยอยู่ โอ้ หมกหยังนี่
หมกเขียด หมกอันหน่อไม้
เขียดน้อยบ่
จ้า
ตัวใดเขียดน้อย นี่บ่
อันนี้ตัวนั้นน่ะ
เออ จักบาท
20 บาท
20 บาท เขียดน้อย หมกเขียดน้อย อันใส่อันนี้ ใส่เขียดน้อยอยู่บ่นี่
บ่
ใส่หยัง
ใส่แต่เห็ดกับผัก
โอ้ อ่อมหวาย ใส่แต่เห็ดกับผัก เดี๋ยวเด้อ เบิ่งก่อน มีหยังแหน่ โอ้ อันนี้ซุปเนาะ อันนี้ป่นบ่
ป่นมะเขือ
โอ้ อันนี้จักบาทนี่
20 บาท
เออ บ่ว่าแต่ใส่เขียดน้อย บ่แม่นเนาะ
บ่
เออ เอา ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง แซ่บอยู่บ่ ชิมเบิ่ง <laughs> โอ้ บรรยากาศโซนทางพี้ หม่องทางขายเสื้อผ้า ทางเทศบาล เพิ่นก็จะมีขายเสื้อผ้า และขายกับข้าว ขายขนม ขายหยังแซมอยู่แหน่จักหน่อยครับ เสื้อผ้างาม
กว้างไปครับ
<laughs>